ไม่อยากให้ช่วย อันนี้ก็ไม่เอาอันนูนก็ไม่เอาเขาไม่มีใจสตรีมก็ปล่อยเขาไปอย่าไปฝืนสอนเลย
อืม นั่น นั่น พ่อมึงอะไอ้ควาย แล้วที่กูนั่งทำอยู่นี่คือเหี้ยอะไร กูก็บอกอยู่มันไม่ใช่แบบนี้ ให้ไอ้เสือโทรหาไหม ได้ครับพี่
โอ้
แต่น้องไม่มีอะไรของพี่เสือเลยนะพี่เปาสวัสดีครับพี่เลิฟ ไอ้เหี้ย
ลำบากกูอีกแล้วไอ้เหี้ยตัวปัญหาเลยไอ้สัตว์
คือเสียงมันสะท้อนในหูเว้ย กูไม่รู้ทุกคนยังได้ยินอยู่ไหมแต่พี่ยังได้ยินในหู แต่คือถ้ากูปิด Desktop Audio น่ะทุกคนจะได้ยินเสียงแบบปกติละถูกต้องไหมแต่ ทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย เข้าใจปะ
มึงมันโง่
ดังนั้นไม่ได้มันต้องมี Desktop Audio ด้วย
เสือน้องเสือพี่เบอร์ตีปะ เบอร์ตีอะ ตีดูนมอะ มีปะ
ไม่ของพี่มันเป็นเคสที่แบบว่าเอาไว้ง่าย หนึ่งในพันล้านคนจะมีครั้งหนึ่ง
ตีที่มันชอบดูนมใน TikTok อะ
ที่เป็นแบบเนี้ยสตรีมเมอร์ที่เสียงแม่งได้ยินอย่างเงี้ย
โหล เอออยากได้เบอร์มันว่ะ
มึงไปดู stream ไหนจากคนทั้งโลกอ่ะที่เขาเป็นสตรีมเมอร์มึงจะไม่เจอเลย
อ๋อเดี๋ยวโทรหาพี่โอมไม่หน่อยเดี๋ยวพี่รู้ พี่จัดการให้เดี๋
กูเนี่ยคนเดียว
ยวเอาเบอร์ส่งให้แล้วโทรไปตอนนี้เลยนะน้อง
ที่เป็น ไอ้เหี้ย
โอเคครับ
กูงงมาก
แป๊บนึงมึงจะบ่นทำเหี้ยอะไรกูแก้ให้ควาย
หนึ่งในพันล้านคนอ่ะ มันแก้ไม่หายเว้ย
ฮัลโหลโอมกลับบ้านยังวะ ขอเบอร์ต้นน้ำหน่อยดิ
ไอ้เย็ดแม่อ้อนนี่ก็ปัญญาอ่อนไอ้สัส
ต้นน้ำอ่ะ ต้นน้ำ
พี่เปาอย่าให้พี่เสือโทรมาเลยไอ้นี่มันเถียงคอเป็นเอ็นไม่มีใครช่วยได้หรอก
ดูนมอ่ะ ไอ้ตีอ่ะไอ้ตีเชียงรายอ่ะ
ให้มันหาทำเอง
search ลูกค้าเก่าว่าต้นน้ำมีต้นน้ำเสือเพลงที่อยู่เชียงรายที่เราส่งของไปให้อ่ะ
ไม่มี
เออด่วนเลยเอาเบอร์ต้นน้ำมา
Audio Modeling
เออ
ไอ้เหี้ยนี่มึง
ใครอยู่ เช็คหรอก
มึงนี่มันจริงๆนะไอ้สัตว์
จากที่ผมทำงานด้านการเขียนระบบมา 5 ปีกูว่ามันไม่ได้เป็นที่คอมมะรึงมันน่าจะเป็นที่คอมรึงมะรึงกำลังจะแปลง
เฮ้ย เฮ้ย
หายแล้วเหรอ
ร่างกลายเป็นโรบอท
เฮ้ยหายแล้วหายแล้ว
อันนี้เป็นอาการเริ่มต้น
หายแล้ว
จากนั้นแขวยมรึงก็จะหายใช้ชีวิตได้โดยการชาร์จไฟ
โอ้โหโชว์พินิหารเลยคุย แม่งมึงก็จัดฉากให้กูแก้ได้หน่อยคุยกูจะได้หน้าบ้าง
หายแล้ว ใช่ปะใครได้ยินเสียงพี่ W หน่อยใครยินเสียงพี่เสียงเดียว
โอ้
W ใครได้ยินเสียงสองเสียงกด
คุย
L
โอ้กูกำลังทำหน้ากูกำลังได้หน้าเลยควายเอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
คุย คุยเออ
เฮ้ย
กูกำลังได้หน้าเลยสัตว์ไอ้เหี้ยตีไอ้เหี้ยมึงรอแป๊บนึงให้เสือแก้ให้ก็ได
Let's go บูม ปัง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 ้ปังปัง
คุย
ปัง ไอ้เหี้ย
โอ้คุยคือแป๊บเดียวให้เสือโทรไปแอคหน่อย
โอ้โห
โอ้ ไว้ก่อนเลยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
หักหน้ากูจัด
ไอ้เหี้ย ปัญหาแก้ยากมากอ่ะ มันยากมากจริงนะเว้ยแต่คือแบบ
โอ้
ไอ้เหี้ย คือแกะอ่ะ
โอ้โห
คือแกะเองอ่ะ
โอ้
คือแกะเองอ่ะ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
คือน้อยคนที่เจอปัญหาเนี้ยเอาพูดตรงๆเลย
โอ้โห ห่วย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
กูรู้แล้วว่าต้องทำยังไงอ่ะ รู้อยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ห่วย
ไอ้เหี้ยของแท้จัด
ไม่โอเคเลย ได้คนเดียวไอ้เหี้ย
ของแท้จัด
ห่วยขอบคุณกูไม่มีนะให้กู
เดี๋ยวพี่ขอบคุณในน้องนี่ก่อนนะน้องเต้
โอ้โห
PC Gaming ครับน้องเลิฟเดี๋ยวพี่เอาโค้ดให้นะ
โอ้โห โอ้โห PC Gaming
พี่เอาโค้ดให้โค้ดหนึ่งนะแต่มันไม่ใช่อย่างที่เองบอกแต่ไม่เป็นไร
ไอสัตว์แล้วกูก็พยายามช่วยมึงไปไอสัตว์
ถือว่าเอง อยากช่วยพี่แกะน้องชาย พี่ขอบคุณมากน้องเลิฟ
กูอยากโอ้โห
พี่รู้แล้วว่าทำไง
โอ้โห
ไม่มันเป็นปัญหาที่หลังอย่างที่บอกครับน้อยคนที่จะเป็นครับ
โอ้
น้อยคนที่จะเป็นจริงๆน้องชาย
โอ้โห
เอาโค้ดไปน้องเลิฟเอาโค้ดไปขอบคุณที่มาช่วย
โอ้โห โอ้โห
ลืมพี่ชายเปาแล้วเอ้าก็กูแก้ปัญหาก่อนที่พี่เปาเขาจะส่งเรื่องอีกไอ้สัตว์ขอบคุณพี่เปามากนะครับพี่เลิฟพี่ชาย W ให้พี่เปาหน่อยครับพี่เลิฟ ขอบคุณครับผมครับผมครับ
โอ้ เหี้ยให้กูได้ด้าบ้างก็ไม่ได้เหี้ย เว้ย มันให้กูได้ด้าบ้างไม่ได้ไงวะไอ้เหี้ยมันจะรอดอยู่แล้ว
ก็นี่ไงกูว่าเอ้าอะไรอ่ะกูแก้แล้วนี่ไง กูแก้ด้วยตัวเองไอ้สัตว์
<laughs>
ก็มึงบอกไอ้ตีแก้ตัวเองตีด้วยแก้ตัวเองกูว่าเนี่ยกูว่างงกูว่ากดปิดแม่งหมดทุกอันอ่ะเจอเฮียอะไรเปิดมาอยู่กูปิดหมดอ่ะมันก็หายไง มึงเป็นอะไรนี่
ตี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 ตั้งใจฟังนะ
โอ้ ไว้ก่อนเลยเหี้ย
คือขอให้ตีมีสปอนเซอร์เข้ามาเยอะๆ
ครับ
ให้เต็มหน้าจอเลยนะ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอให้เข้ามาเต็มจอเลยนะครับ
ได้ครับผม ขอบคุณมากครับ
อย่าเพิ่งขอบคุณ คืออยากให้เต็มหน้าจอ
อ้าว
เพราะเบื่อหน้ามุง 07
เออ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเก่งว่ะเอาตรงนะเว้ยเคสหนึ่งในพันล้านคนอะ ที่สตรีมเมอร์ที่เขาจะเจอกันอะคือกูแบบแก้ได้อะ
อืม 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 มึงเก่งสุดแล้วไอ้เหี้ย
ในพันล้าน
เก่งสุดแล้วไอ้สัตว์
กูงงจัด
รอแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้ให้อาจารย์เสือกูออกโลซะหน่อยควย
อันนี้งงจริงๆเว้ยจากจะท้อแล้วอะ คือปัญหามันแก้ยากอะ
มันให้อาจารย์เสือกูออกโลซะหน่อยก็ไม่ได้ควย
ต้องใช้พวกแบบซุปเปอร์คอมพิวเตอร์แก้อะ
ไอ้เสือกูง้างรอแล้วควย
ไอ้เหี้ย
ไม่ให้น้องกูโชว์เลยไอ้สัตว์ควย
แก้ได้อะ
ไม่ให้น้องกูโชว์เลยควย
เซิร์ฟก็เป็นจะ act ทำไมกูก็บอกอยู่หนึ่งในพันล้านไอ้เซิร์ฟก็หนึ่งในพันล้านไง
ควย
ไอ้เหี้ย ขนลุกขนลุกคักปู่เอ้ย
ควย
Don't you want the what the love and hey me don't you want ขอบคุณพี่เปาจริงๆนะครับไม่ได้พี่เปาตีคงแย่ไม่ได้แม่ตีคงพอ ไอ้เหี้ย
<laughs>
เอ๊ะอะอะฮะปะปะฮะอะฮะโอเฮโอปะฮะโปโฮ
โอ้ยกูไม่ได้หน้าเลยไอ้สัตว์
พวก
สวัสดีครับ
เฮ้ย
พี่เป
ไอ้น้องชายกูเข้ายังวะ อุ้ยโชว์ไม่ได้
โอแบมรึงพูดตาม
แถวร้านแท็กซุนอ่ะ
เอาราคาเลยป่ะ
พี่จุกได้แล้วบอกนะพี่
อ่า
<laughs>
มันจะมือยาววะพี่มันฆ่าได้เหรอลอยฟ้า
ไม่รู้อะก็กูหิวเหรียญอะ ก็กูหิวเหรียญ
เอาไอ้สเตเดียมมาพี่ไปเอาสเตเดียมมาอู้คอมค้างไอ้เหี้ยคนกำลังมาหาเราเสียงกำลังมาซ้ายซ้ายเนี่ยนี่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 
ไหน
มันไม่อ่านแชทอ่ะ
นั่นน่ะไปแล้วเนโร
ไอ้มันมึงโดนบอกกูนะโน้ตโดนบอกนะ
เป็นไรเป็นไรได้ต่ออะไรไปที่พักเหนื่อย
โอเคโอเคพี่
โดนเยอะไอ้นี่โดนเยอะไอ้นี่โดน
ให้ผมขับเล่นอยู่แถว
มันไม่มีของซ่อมมันไม่มีของซ่อมมันไม่มีของซ่อม
เออมันจะซื้อของซ่อม
กูก็อินเกมเลยอ่านแชทมาดิไอ้โง่
มันซื้อของซ่อมไอ้เนโรมันผมอ่ะ
ที่ไหนที่ไหน
พี่ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
กระดาษพิซซ่าเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นไงพัดเดี๋ยวกูเล่นไงพัดเดี๋ยวกู
กระดาษพิซซ่า
โอเคโอเคโอเค
เล่นไงพัด
สบายสบายมันจะเอาเพื่อนมันจะเอาเพื่อน ไอ้ตีนี้มันไม่มีของไอ้ตีเนี้ย ไอ้เคียมันเข้าหรือเปล่าวะ
เวลาที่ตอบไม่ไหวไปแล้วเหนื่อย
อยู่พี่บัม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 ไม่โดนอะมันจะเอาเพื่อนมันไม่เอาเพื่อนแล้วมันทิ้งเพื่อนละ
กูพยายามบัมอยู่ไอ้เหี้ยมันอา32ไอ้สัตว์
ได้ครับ
หมูมาลืมไอ้เหี้ยมาโดนลืม พี่มดจะมาทางไปเลเวลล่างนะคือมือมีที่โดนไล่โคตรเยอะ
โอเคโอเค พี่อยู่สะพาน3 ล้านนะ
โอเคพี่
ตอนนี้
มันอยู่พิซซ่าเนี่ยมันอยู่
โดนแล้วโดนแล้ว
คอมสร้างหนังไก่มันกิน
ไปมัน
โดนแล้ว
ไม่ได้ของ
จะมาแล้วจะโดนแล้ว
โดนแล้ว
ใช่เหรอ
มันจะโดนแล้ว
เก็บได้หนีเลยนะเก็บได้หนีเลยนะ
เออ
ดูแล้วพี่
โดนแน่มาโดนแน่มาโดนแน่โดนแน่โดนแน่หลบหลบเลยหลบเลย
เหี้ยมันจะโดนแล้วมันอยู่ในถ้ำแล้วตอนนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Town
พี่จุกอย่าพลาดพอนะทีเดียวพังนะคันเนี้ย
ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
เฮ้ยขอไม่มีเหรอ
เออ
เฮ้ยมันไปไหนอะ
ข้างบนนั่นน่ะมันเหินอยู่ข้างหน้า